ตอนที่หกสิบเจ็ด รับสมัครพี่เลี้ยง รถยนต์จอดลงหน้าอาคารหลังใหญ่แห่งหนึ่ง ฟางเจ๋อหวีเดินนำเข้าลิฟต์เพื่อขึ้นไปที่ชั้นสี่ พอประตูลิฟต์เปิดออกก็เห็นผนังที่มีอักษรขนาดใหญ่เขียนไว้ว่า บริษัทรักษาความปลอดภัยหัวอัน เจ้านายคุณดื่มมาเหรอ พอเข้าประตูไปชายในชุดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ด้านข้างก็ถามขึ้นพร้อมกับใบหน้ายิ้มแย้ม เจ้านายดื่มแค่นิดเดียวจะเป็นไรไป เจ้านายคอแข็งอยู่แล้ว เหล้าขาวเป็นไหก็ล้มเขาไม่ได้ ชายอีกคนยิ้มกริ่ม เอ่ยอย่างเป็นกันเอง ฟางจือหวีชำเลืองมอง รอยยิ้มของทั้งสองคนก็หุบทันที เปลี่ยนเป็นทำหน้าเคร่งขรึมจริงจัง เมื่อเช้าโทรหาฉันทำไม รายงาน มีหลายบริษัทโทรเข้ามาขอต่ออายุสัญญา มีเอกสารบางอย่างต้องการให้คุณลงนามด้วย คนที่พูดคือพี่น้องที่ร่วมเป็นร่วมตายกับฟางจือหวี ชื่อเหมาเหวยผิง เขาเคยได้รับบาดเจ็บสาหัสในสนามรบ ตอนนี้ทำงานธุรการในบริษัทรักษาความปลอดภัย ขณะเดียวกันก็เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยของบริษัทด้วย หลังจากฟางจือหวีได้รับการปล่อยตัวจากคุกแล้ว เขาก็เสียศูนย์ไปพักหนึ่ง เขาจึงเดินทางไปหาสหายร่วมรบ ตอนนั้นทีมของพวกเขาเสียชีวิตสองคน และบาดเจ็บสาหัสอีกสองคน เขาเป็นคนเดียวที่มีมือและเท้าอยู่ครบ เมื่อไปถึงที่นั่นจึงได้รู้ว่าสหายทั้งสองคนถูกส่งให้ไปอยู่ที่ชิงสุยหยาเหมินเพื่อรอวันตาย เพื่อนร่วมรบบางคนที่เขารู้จักได้รับมอบหมายให้ทำงานในโรงงาน โรงงานส่วนใหญ่ผลประกอบการไม่ดีไม่มีกำไร เงินเดือนจึงไม่มาก และยังมีอีกหลายคนที่ไม่มีงานทำด้วยซ้ำ มีบางส่วนที่ไปเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและยามเฝ้าประตู ฟางจือหวีรู้สึกว่าไม่ควรเป็นเช่นนั้น หลังจากครุ่นคิดอยู่นาน เขาก็เอาบ้านที่ปู่ย่าทิ้งไว้ให้ไปจำนอง และรวมกับเงินที่เขาเก็บออมไว้ก่อนหน้ามาเปิดบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งนี้ เหมาเหวยผิงรู้ข่าวก็เอาเงินออมของมาลงทุนด้วย อีกฝ่ายลาออกจากงานประจำที่ทำอยู่มาช่วยเขาที่หนานเฉิง นอกจากเขากับเหมาเหวยผิงแล้ว พนักงานทุกคนล้วนเป็นทหารผ่านศึก มีจำนวนไม่น้อยที่มาจากหน่วยเดียวกันกับเขา ส่วนมากเป็นทหารที่เสียเลือดเสียเนื้อในสนามรบมาแล้ว ดังนั้นแค่คุ้มกันพวกนักธุรกิจที่ร่ำรวยจึงเป็นเรื่องที่ง่ายดายมาก หลังจากรวบรวมกลุ่มคนเรียบร้อยแล้ว ทางการกลับเริ่มหวาดกลัวจึงขอนัดเขาไปพูดคุยด้วย บริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งนี้เกือบไม่ได้คลอดแล้ว ฟางจือหวีไม่รู้จะทำยังไงจึงไปหาหัวหน้าเก่า หัวหน้าคนนั้นเพิ่งรู้เรื่องที่เขาถูกใส่ร้ายจนต้องติดคุกจึงด่าว่าชายหนุ่มยกใหญ่ แล้วก็อนุมัติให้ จากนั้นบริษัทของเขาก็เปิดดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน ในยุคนี้พอมีเงินสักหน่อย ทุกคนก็ล้วนรักชีวิตด้วยกันทั้งนั้น พอมีคนทราบข่าวเรื่องบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งนี้ จึงมีออเดอร์เพิ่มเข้ามาเต็มไปหมด จากนั้นทหารผ่านศึกก็ไปทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ตามบริษัทต่างๆ แล้วแต่ผู้ว่าจ้าง กล่าวคือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยังคงอยู่กับบริษัทของเขาซึ่งเป็นต้นสังกัด แต่ไปประจำอยู่บริษัทที่กำหนด บริษัทเหล่านั้นจะจ่ายเงินให้กับบริษัทรักษาความปลอดภัย และบริษัทของเขาก็จะจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานของตัวเองโดยตรง เมื่อมองจากภายนอก เงินเดือนที่แต่ละคนได้รับอาจพอๆกันกับไปทำงานในสังคมภายนอก แต่อันที่จริงเมื่อบวกกับเงินอุดหนุนและโบนัสต่างๆ พวกเขาจะได้เงินสูงกว่ามาก เงินเหล่านี้เป็นเงินที่ได้มาจากหยาดเหงื่อของพี่น้อง ฟางจือหวีรับค่าคอมมิชชั่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนบริษัทที่ว่าจ้างก็ไม่ต้องเป็นห่วง เมื่อเซ็นสัญญากับบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งนี้ ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีคน นอกจากนี้ยังมีชื่อเสียงเป็นตัวประกันเรื่องความปลอดภัยของบริษัทอีกด้วย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีเศรษฐีจากที่อื่นมาหาพวกเขาเพื่อขอให้ไปรักษาความปลอดภัย ฟางจือหวีจึงวางแผนจะเปิดอีกสาขาที่เมืองเป่ยเฉิง เหล่าฟาง ลูกน้องบอกว่าพบผู้หญิงคนนั้นแล้ว เหมาเหวยผิงวางกองสัญญาลงและพูดออกมากระทันหัน ฉันรู้แล้ว ฟางจือหวีอ่านสัญญาอย่างละเอียด เมื่อเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของพี่น้อง เขาจะไม่ยอมให้มีข้อผิดพลาดใดๆเด็ดขาด คุณรู้แล้วเหรอ คุณกำลังวางแผนอะไรกันแน่ ตอนแรกเหมาเหวยผิงคิดว่าฟางจือหวีไม่รู้ หลายปีผ่านไป นักเรียนมัธยมหญิงที่ได้รับการช่วยเหลือจากเขาจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยและแต่งงานแล้ว ฟางจือหวีไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอเดือดร้อน ต้นเหตุของเรื่องร้ายทั้งหมดมาจากเด็กผู้ชายพวกนั้นและคนในครอบครัวของพวกเขา เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ถูกบีบบังคับเช่นกัน เพราะงั้นช่างเถอะ ช่างเถอะได้ไง ตอนนั้นเพราะเธอกลับคำ คุณถึงถูกใส่ร้ายจนต้องรับโทษจำคุกตั้งหลายปี ถ้าทำผิดก็ต้องได้รับโทษ นี่เป็นสิ่งที่คุณสอนผมไว้ เมื่อเทียบกันแล้ว เหมาเหวยผิงค่อนข้างจะเจ้าคิดเจ้าแค้น นั่นมันตอนที่เผชิญหน้ากับศัตรู ฟางจือหวีวางสัญญาและมองไปที่เหมาเหวยผิง ตอนนี้พวกเขาเป็นศัตรูของคุณ และเป็นศัตรูของผมด้วย ถ้าไม่ใช่เพราะคนพวกนั้น ฟางจือหวีคงไม่เป็นแบบนี้ ดังนั้นฉันจึงตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของพวกเขาและพ่อของพวกเขามาโดยตลอด ตอนนี้มีเบาะแสมากมาย ใกล้จะสำเร็จแล้ว หากต้องการแก้แค้นก็ต้องจัดการผู้กระทำผิดเหล่านี้ ส่วนผู้หญิงคนนั้น ฟางจือหวีส่ายหน้าพร้อมกับถอนหายใจ แน่นอน ด้านความรู้สึกนั้นยากที่จะให้อภัยผู้หญิงคนนั้น แต่ด้านเหตุผลแล้วเขาก็พอจะเข้าใจว่าทำไมเธอจึงเลือกทำแบบนั้น เมื่อพูดถึงผู้หญิง ฟางเจ๋อหวีก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงซูเหยียน ทั้งที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน แต่คนหนึ่งกลับคำพูด ส่วนอีกคนเห็นได้ชัดว่าเธอเป็นคน ส่วนอีกคนนั้นเห็นได้ชัดว่าเธอเป็นคนช่วยโต้โต้ก่อน แต่กลับเป็นฝ่ายที่รู้สึกติดค้างเขามาโดยตลอด ช่วงที่ผ่านมาเธอไม่เพียงทำอาหารเย็นมาให้ วันนี้เธอยังเชิญเขาไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ด้วย คนอย่างเขาไม่เคยคิดจะได้รับคำขอบคุณ แต่ถ้าได้รับความชื่นชมกลับมา เขาจะรู้สึกดีใจมาก นอกจากนี้ความมีน้ำใจของซูเหยียนก็ทำให้เขาหวั่นไหวเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดูพวกค้ามนุษย์ออก มิหนำซ้ำหลังจากดูออกแล้วยังแจ้งตำรวจด้วย และยิ่งไม่มีใครจะกล้าเสี่ยงอันตรายออกมาชี้ตัวคนกระทำผิด ผมกำลังคุยกับคุณอยู่นะ คุณได้ยินไหม หมอเหว่ยผิงเคาะโต๊ะแล้วมองฟางเจ๋อหวีอย่างสงสัย ไม่สิ เหล่าฟาง ช่วงนี้คุณผิดปกติไปมากเลย ผมบอกผมมาตรงๆดีกว่า มีเรื่องอะไรหรือเปล่า หมอเหว่ยผิงมองเขาพร้อมยักคิ้วให้อย่างมีเลศนัย อย่าพูดเหลวไหล โถ่เอ้ย ผมพูดอะไร ทำไมคุณต้องร้อนใจด้วย ไม่จริงมั้ง ผู้หญิงคนไหนนะ หมอเหว่ยผิงชักจะร้อนใจจริงๆแล้ว เขาแต่งงานก่อนไปรบและมีลูกชายคนหนึ่ง หลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัส ภรรยาของเขาไม่เคยทอดทิ้งยังดูแลเขามาตลอด ชีวิตครอบครัวของเขาจึงสมบูรณ์แบบมาก แต่ฟางเจ๋อหวีต้องเข้าคุกแถมยังถูกแม่เลี้ยงทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอีก จนป่านนี้อายุสามสิบห้าแล้วก็ยังไม่ได้แต่งงาน ฟางเจ๋อหวีขมวดคิ้ว ไม่มีจริงๆ ไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของฉันหรือไง อย่าพูดเรื่องไร้สาระ ชื่อเสียงของคุณเป็นยังไงเหรอ ผมว่าคุณหัวโบราณเกินไปแล้ว นี่มันยุคไหนแล้ว เคยติดคุกแล้วไง คุณถูกใส่ร้าย ในไม่ช้าเรื่องที่ถูกใส่ร้ายก็จะค่อยๆจางหาย คุณเอาแต่พูดถึงเรื่องที่เคยติดคุกมาตลอด ทำไมไม่พูดถึงตอนที่คุณอยู่ในกองทัพว่ามีผลงานมากแค่ไหน เคยช่วยเหลือคนมาเท่าไหร่แล้ว หมอเหว่ยผิงพูดเป็นชุดอย่างตื่นเต้น พอแล้ว ฟางเจ๋อหวีเหลือบมองหมอเหว่ยผิง แล้วอ่านเอกสารต่อ ทำงาน อีกด้านหนึ่ง กว่าที่ซูเหยียนและหลินฮุ่ยจะย้ายโต๊ะและจัดเก็บเครื่องครัวจนเหมือนเดิมได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทั้งสองคนเหนื่อยจนต้องนั่งลงกับพื้น ฉันยังมีธุระต้องทำที่บ้าน กลับก่อนนะ หลังพักครู่หนึ่ง หลินฮุ่ยก็ลุกขึ้นแล้วแล้วบอกลา ได้ค่ะ วันนี้รบกวนคุณแล้ว ตอนเช้าวันที่ยี่สิบห้าฉันจะไปหาคุณนะคะ ซูเหยียนเดินไปส่งหลินฮุ่ยแล้วกลับมาเก็บของแห้งที่หูรุ่ยเสวี่ยเอามา จากนั้นก็เตรียมจะพักผ่อน ขณะที่กำลังจะปิดประตูเธอก็เห็นพี่จางออกมาจากลิฟต์ พี่จางกลับมาแล้วเหรอ ใช่ คุณย้ายมาอยู่นี่แล้วเหรอคะ พี่จางเหลือบมองซูเหยียนแวบหนึ่งและพูดอย่างมีความสุข โอ้ ต่อไปที่นี่ก็จะคึกคักแล้วสิ เธอย้ายมาที่นี่เมื่อปลายเดือนที่แล้ว ทั้งชั้นมีพวกเธอแค่ครอบครัวเดียว เธอจึงรู้สึกว่าทั้งชั้นเป็นของครอบครัว จากนี้คงต้องปรับตัวอีกสักพัก จริงสิ วันที่ยี่สิบห้าบ้านตรงข้ามคุณก็จะย้ายมาแล้ว ชั้นของเราก็จะคึกคักจริงๆ พี่จางกลับมาช้า มีอาหารกลางวันหรือยังคะ มากินที่บ้านฉันก็ได้นะ ซูเหยียนเปิดประตูเชิญพี่จางเข้ามา ไม่ต้องไม่ต้องฉันกินที่บ้านแม่มาแล้ว พูดถึงตรงนี้ก็ถอนหายใจ ญาติห่างของฉันมาอีกแล้ว บ้านหลังเก่าแทบว่างเปล่า เพราะของทุกอย่างถูกย้ายมาที่นี่ ฉันกลับมาเพื่อเอาผ้านวม ญาติที่มาคราวก่อนเหรอคะ ใช่แล้วญาติพวกนั้นแหละ ครั้งนี้พี่จางไม่ได้แสดงสีหน้าขุ่นเคือง ลูกสาวของเธอเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยหนานเฉิง ฉันเพิ่งรู้เมื่อคราวก่อน เธอก็จริงๆเลย ลูกสอบติดมหาวิทยาลัยหนานเฉิงแท้ๆ ตอนที่สมัครก็น่าจะมาอยู่ที่บ้านฉัน ซูเหยียนคิดปรามาสในใจ คราวก่อนคุณไม่ได้พูดแบบนี้นี่ ซ้ำยังรังเกียจว่าพวกเขาเป็นคนบ้านนอกอยู่เลย มาเยี่ยมลูกกันเหรอคะ ซูเหยียนพูดเลี่ยงไปทางอื่น ใช่แล้ว พอพูดถึง พอพูดขึ้นมาญาติของฉันก็น่าเวทนาจริงๆ อายุยังน้อยสามีหนุ่มก็จากไปแล้ว ทิ้งลูกสาวไว้คนหนึ่ง โชคดีที่ลูกสาวคนนี้เป็นเด็กดีขยันขันแข็ง สอบติดมหาวิทยาลัยหนานเฉิงได้ เมื่อเรียนจบแล้วก็คงจะได้งานดีๆ ถึงตอนนั้นเธอก็คงสบายหน่อย แต่มาจากแต่คนมาจากต่างเมือง อย่างพวกเขาอยู่มหาวิทยาลัยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คราวนี้นอกจากมาเยี่ยมลูกแล้ว เธอยังคิดจะมาหางานทำด้วย เธอมาให้พวกเราช่วยหางานให้ เฮ้อ งานเดี๋ยวนี้หายากขนาดไหน พวกเราเองยังไม่รู้ว่าจะตกงานวันไหนเลย และจะไปช่วยเธอได้ยังไง พี่จางถอนหายใจ แต่เธอก็แค่ต้องอดทนไม่กี่ปี ไม่เหมือนฉันที่มีลูกตั้งสี่คน เธออายุเท่าไหร่นิสัยเป็นยังไงคะ ซูเหยียนได้ยินอีกฝ่ายพูดแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจ ปีนี้สามสิบเก้า ทำไมหรอ มีงานอะไรดีๆจะช่วยแนะนำให้หรอ เธอเป็นคนอยากขยันจริงๆนะ ตอนมาอยู่ที่บ้านฉันก็ไม่เคยให้ฉันและแม่สามีได้ทำอะไร เป็นคนรักความสะอาดนิสัยดี เชื่อฟังแม่สามีฉันมาก ไม่เคยมีเรื่องกับใครในหมู่บ้านเลย พี่จางแนะนำญาติตัวเองอย่างกระตือรือร้น ช่วงที่ผ่านมาซูเหยียนกำลังมองหาพี่เลี้ยงเด็ก พี่เลี้ยงที่ไว้ใจได้นั้นหายาก ประการแรกอายุน้อยก็ไม่ได้ แก่เกินไปก็ไม่ดี เพราะถ้าเด็กเกินไปซูเหยียนกลัวว่าจะดูแลลูกของเธอไม่ดี แต่ถ้าแก่เกินไปก็เป็นห่วงปัญหาด้านสุขภาพ ดังนั้นอายุช่วง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า จึงจะดีที่สุด ประการที่สองคือต้องรักความสะอาดโดยเฉพาะการทำอาหาร ถ้าล้างผักไม่สะอาดหรือชามไม่สะอาด ซูเหยียนกินไม่ลงเลยจริงๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออุปนิสัย และเธอยังหวังให้อีกฝ่ายไปรับส่งเด็กๆด้วย เธอได้ยินข่าวเรื่องพี่เลี้ยงลักพาตัวเด็กมาหลายเคส ไม่ว่ายังไงก็ต้องหาคนที่รู้จักที่มาที่ไป ผลสุดท้ายตอนนี้พบแล้วหนึ่งคน อายุสามสิบเก้ากำลังเหมาะ เป็นญาติของพี่จาง ซึ่งถือได้ว่าเป็นคนรู้จักกันดี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือลูกสาวกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหนานเฉิง อีกฝ่ายมีลูกสาวคนหนึ่ง ถ้าไม่อยากให้ลูกสาวมีแม่เป็นอาชญากร ก็รับรองได้ว่าต้องไม่ทำเรื่องชั่วร้ายแน่ ส่วนเรื่องความสะอาดนั้น หลังทดลองงานสักระยะก็จะรู้เอง